Action สวัสดีจ้า มาแล้ว โต๊ะปิกนิก 7-eleven นี่ไง รูปลายรูปลาย อียะ ที่เสียบร่มครับ อันนี้เป็นตัวล็อกกลาง ส่วนอันนี้เป็นตัวล็อกขาเก้าอี้ ล็อกแบบนี้นะครับกันล้ม ไซส์ของขาทุกอย่างจะเป็นอลูมิเนียมอ่อนๆ นี่จะเก็บหูหิ้ว ตัวล็อกทุกมุมจะเหมือนกันหมดเลย ขาโต๊ะจะเป็นสองส่วนตรงกลางนี้ ไว้ทำเป็นโต๊ะคล้ายๆโต๊ะญี่ปุ่นไว้นั่งต่ำๆได้ ใช้เวลาประกอบประมาณ ไม่ถึงสามนาที ก็โอเคนะนั่งได้ แต่ปัญหาคือ อต้องนั่งแบบว่าห้ามทิ้งทั้งตัวนะครับ <laughs> ค่อยๆนั่งไป <laughs> ถ้าทิ้งทั้งตัวแล้วอาจจะหงายท้องได้
ต้องเป็นนางแบบนั่งไหม
ที่เสียบร่มปัญหาคือถ้าเสียบร่มไปแล้วปุ๊บลมพัดร่มโต๊ะอาจจะล้มทั้งโต๊ะได้นะครับ <laughs> รีวิวโต๊ะ 7-eleven แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนขนมหน้าร้าน It's good ที่สันติธรรมด้วยจ้ะถนนเทวัน นี่เป็นขนมคลุยหมูอ่ะใครเคยกินคลุยปูมาคงจะรู้นะครับรสชาติเป็นไง นี่เป็นปอเปี๊ยะกล้วยหอมครับ กับซอสวานิลาราดไอซิ่งด้วย รีวิวโต๊ะเซเว่นหรือขายขนมเนี่ย